ก็เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับการเรียนเรื่องสมดุลเคมีนะครับ มาดูสิครับวันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ มาดูในเคสที่สอง เมื่อมีการสมดุลนะครับหลายๆครั้งนะครับ การที่เรา จะสมดุลหลายๆครั้งเนี่ยนะครับแต่ค่าคงที่สมดุลเนี่ยยังคงเท่าเดิมเสมอนะครับมาดูโจทย์กันนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับจากการเผาก๊าซฟอสจีนฟอสจีนนี่ก็คือ ซี โอ ซี แอล สอง นะครับในภาชนะขนาดสองลิตร นะครับปฏิกิริยาการสลายตัวเป็นดังนี้นะครับนี่ปฏิกิริยาการสลายตัวของก๊าซฟอสจีนนะครับก็จะได้คาร์บอนมอนอกไซด์ บวกกับก๊าซบวกกับก๊าซคลอรีนนะครับ อ่าเขาบอกว่าโจทย์บอกว่านะครับเมื่อปฏิกิริยาเข้าสู่สภาวะสมดุลพบว่าความเข้มข้นของฟอสจีนเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร และเมื่อนำและเมื่อเติมฟอสจีนลงไปอีก จนปฏิกิริยาเข้าสู่ภาวะสมดุลเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับพบว่าฟอสจีนเนี่ยมีความเข้มข้นเป็น หนึ่งจุดหก โมลต่อลิตรนะครับ ถามนะครับความเข้มข้นเนี่ยของ คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างไรกี่เท่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง นะครับการทำที่เป็นสมดุลเนี่ย หลายๆครั้งนะครับในในโจทย์ข้อนี้สมดุลสองครั้งนะครับ ลักษณะในการทำนะครับ อ่าเราเขียนสมการของ สมดุลของสภาของก๊าซฟอสจีนนะครับได้คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับบวก คลอรีนนะครับสมดุลครั้งแรก ได้ฟอสจีนนี่ ศูนย์จุดสี่ สมดุลครั้งที่สองนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับเสร็จแล้วตัวหลังเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยกำหนดให้เป็น x นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับแล้วก็สภาวะสมดุลครั้งที่สองนี่เป็น เอ็กซ์ สอง กับ เอ็กซ์ สอง นะครับคอนเซปต์หลักของการทำโจทย์ตัวนี้นะครับก็คือว่า สมดุลหลายครั้งก็ตามนะครับ ค่าคงที่เนี่ย ยังคงเข้าเท่าเดิมเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า k เนี่ยก็จะเท่ากันค่า k คืออะไรครับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ x x คูณกับ x x หนึ่งคูณ x หนึ่งก็เป็น x กำลังสองส่วนด้วย สารตั้งต้นนะครับ ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ x สอง นะครับมีสองตัวก็กำลังคูณคูณสองนะครับ กำลังสองนะครับส่วนด้วย สารตั้งต้นนะครับ หนึ่งจุดหก ตัดนะครับย้ายตัดแล้วครับแล้วก็ย้ายข้างมานะครับก็จะได้ อัตราส่วนนะครับสมดุลครั้งที่สองต่อสมดุลครั้งที่หนึ่งเท่ากับสองเพราะฉะนั้นตอบขอไข่ครับ เพิ่มขึ้นสองเท่าครับ อ่าพอได้นะครับตรงนี้คราวนี้มาดู การ นะครับรบกวนสภาวะสมดุลนะครับเราจะใช้หลักการของ เลอเชอตาลีเยนะครับนะครับ หลักของเลอเชอตาลีเยนะครับเมื่อระบบเนี่ย ที่อยู่ในสภาวะสมดุลเนี่ยถูกรบกวนนะครับจะทำให้สมดุลของระบบเสียไประบบจะปรับตัวไปในทิศทางที่ ลดการรบกวนนั้นให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ระบบก็จะเข้าสู่สภาวะสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่มีผลต่อสมดุลเนี่ยอยู่ห้าประการนะครับอันแรกก็คือเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนะครับของสาร สองก็คือเปลี่ยนอุณหภูมิ สามก็คือเปลี่ยนความดัน สี่การเติมตัวเร่ง ห้าการเติมก๊าซเฉื่อย นะครับมาดู หัวข้อแรกเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนะครับดูสิครับว่าความเข้มข้นเนี่ยมีผลกับการรบกวนสมดุลเคมีอย่างไรบ้าง ให้สมการมานะครับ A สาร A นะครับผลิตสารตั้งต้น A บวกกับ B กลายไปเป็น C บวก D เคสแรกนะครับเรา ดูดนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับก็คือทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยดูดผลิตภัณฑ์ตัว C ออกมาหน่อยนึง นะครับผลเป็นยังไงครับก็คือว่าผลเราดูนะครับเราดูดผลิตภัณฑ์ C นะครับนี่ฝั่งผลิตภัณฑ์นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะตรงกันข้ามครับเราดูดก็คือลงเครื่องหมายลงใช่ไหมครับ เพราะนั้นอีกตัวหนึ่งตรงกันข้ามนะครับคือขึ้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราดูดลง ทั้งสองตัวเลยนะครับฝั่งผลิตภัณฑ์นะครับก็จะลงตามนะครับลงตาม นะครับอ่าคราวนี้มาดูเคสที่สอง นะครับเคสที่หนึ่งกับเคสที่สองเดี๋ยวเข้าใจพร้อมกันนะครับเคสที่สองเราเราเพิ่ม เราเพิ่มผลิตภัณฑ์นะครับถ้าผลิตภัณฑ์เพิ่มอีกตัวหนึ่งกลับสวนทิศครับอีกตัวหนึ่งนี่ทิศตาม A กับ B นี่ทิศตามตัว C นะครับ A กับ B นะครับทิศตามตัว C นี่ ดูดลงนะครับ A กับ B ก็ทิศตามตัว C เช่นเดียวกันนะครับแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยตรงกันข้ามนะครับเราดูดลงไอ้นี่เพิ่มไอ้นี่ดูดไอ้นี่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับไอ้นี่ลดลง โอเคนะครับคราวนี้ถ้าเกิดในการรบกวนสมดุลเคมีในส่วนของการเติมสารตั้งต้นนะครับเติมเนี่ยก็คือเราให้เพิ่มขึ้นนะครับสมมุติว่าเราเราเติมสาร A เพิ่มขึ้นฝั่งเดียวกันเนี่ยตรงกันข้ามครับ opposite ตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็ฝั่งแล้วก็ฝั่งผลิตภัณฑ์นะครับจะล้อเลียนหรือว่าตาม ตัวที่เราเติมไปนะครับอันนี้เราเติมใช่ไหมครับนี่ก็จะเพิ่มเพิ่ม เพราะนั้น C กับ D จะเพิ่มขึ้น ในกรณีเคสที่สี่นะครับลดสารตั้งต้นนะครับดูดสารตั้งต้นลดลงนะครับ B ตรงกันข้ามใช่ไหมครับ opposite ตรงกันข้ามในขณะที่ C กับ D ตามกันนะครับตามตามตัวสีแดงนี้ก็คือลดลงตามนะครับตัวนี้นะครับผมเขียนเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับอ่าคราวนี้ลองมาดูเคสตัวอย่างนักศึกษาคงจำอันนี้ได้นะครับเดี๋ยวถ้าจำไม่ได้นี่เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างนี้นะครับเมื่อเราเติมสารละลาย ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ นะลงไปในสารละลาย พี บี สองบวกก็คือตะกั่วนะครับ อ่าจะทำให้เกิดตะกอน พี บี เอส นะครับ สมดุลเคมีเกิดขึ้นเนี่ยสมการเป็นดังนี้นะครับนี่สมการมัน ในสภาวะอ่าในสภาวะใดที่ทำให้ พี บี ก็คือตะกอนตัวนี้เห็นไหม ตะกตะกอนเป็นของแข็งนะครับตะกอนน้อยลง น้อยที่สุดนะครับตะกอนน้อยที่สุดคืออะไร ก็คือตะกอนมันลดลงนะครับ อ่ากอไก่เพิ่ม ความเป็นเบสของสารละลายให้มากขึ้นขอไข่เพิ่ม ความเข้มข้นของสารละลายไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวนี้ไฮโดรเจนซัลไฟด์ เอช สอง เอช สอง เอส นะครับเติมตะกั่ว นะ หรือไม่ก็เพิ่มกรดเบสของสารละลายให้มากขึ้นมาดูวิธีทำนะครับเราจะเขียนคล้ายๆกับแบบนี้นะครับมาดู โจทย์โจทย์เขาบอกว่าต้องต้องการให้ ตะกอนเนี่ยน้อยลงนะครับ พี บี นี่ ตะกอนน้อยลงคือสีแดงใช่ไหมครับตะกอนน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งเดียวกันคือตรงกันข้ามใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าฝั่งตรงกันข้ามนะครับสารตั้งต้นเนี่ยก็จะล้อตามตัวนี้ ล้อตาม พี บี ก็คือลงนะครับเพราะฉะนั้นลองมาดูดิเพิ่มความเป็นเบสของสารละลายให้มากขึ้นเบสคืออะไรครับเบสคือตรงข้ามกับกรดตัวนี้เป็นกรดครับ กรดเพิ่ม เบสต้องลดลงครับเพราะฉะนั้นกอไก่ผิดขอไข่เพิ่มความข้นของไฮโดรเจนซัลไฟด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวนี้เพิ่มหรือลดครับ ลดครับไม่ถูกเติม พี บี สองบวกลงไปเติมไหมไม่ใช่เติมครับเพิ่มความเป็นกรดของสารละลายให้มากขึ้นนี่นี่กรดครับ H บวกเดี๋ยวบทถัดไปนะครับครั้งหน้า จะเรียนเรื่องกรดเบสนะครับอ่า H บวกนี่เป็นกรดครับ เพิ่มมากขึ้นจริงไหมครับเพิ่มเป็นกรดอ่าเป็นบวกครับคือเพิ่มขึ้นเพราะนั้นตอบงองูครับเพิ่มความเป็นกรดของสารละลายให้มากขึ้นครับ มาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับในปริยานะครับ เอฟ อี สามบวกนะครับบวกกับสอง เอช พี โอ สี่ สองลบนะครับได้พอสมดุลนะครับเกิดเป็น เอฟ อี พี โอ สี่ นะครับบวกกับ เอช สอง พี โอ สี่ สองลบนะครับถ้าต้องการให้ได้ตะกอน เอฟ อี พี โอ สี่ มากขึ้นตะกอนตัวนี้มากขึ้นเครื่องหมายเป็นไงครับขึ้นสูงขึ้นตัวแดงเครื่องหมายสีแดงสูงขึ้นต้องทำยังไงครับ มาดูเฉลยกันนะครับต้องทำยังไงบ้าง โจทย์เขาบอกว่าให้ตะกอนมากขึ้น ตะกอนคือด้านนี้มากขึ้น ฝั่งเดียวกันนี่คือตรงกันข้ามใช่ไหมครับ เครื่องหมายตรงกันข้าม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เครื่องหมายล้อตามตัวนี้นะครับ ล้อตามเครื่องหมายสีน้ำเงินขึ้น ตัวนี้ก็ต้องขึ้นกับขึ้น อ่า เพราะนั้นเพิ่ม เอฟ อี สาม บวก เพิ่มไหม เพิ่ม ถูกต้อง เพิ่ม เอช พี โอ สี่ สองลบ ถูกไหม เพิ่ม ลด เอช สอง พี โอ สี่ สองลบ ถูกไหม ลด ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอบงองู ถูกต้องทั้งข้อกอ ขอและคอครับ อ่า ง่ายไหมครับ อันนี้ อ่า คราวนี้ หลังจากที่เราเบรกไปแล้วนะครับ มาดูในกรณีที่สอง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความดันนะครับ การเปลี่ยนแปลงความดันเนี่ยมีผลนะครับ ในกรณีที่ปฏิกิริยาเนี่ย มีแก๊สเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ จะเกิดเฉพาะในกรณีที่มีแก๊สเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อ่า คราวนี้มาดู สรุปนะครับ ง่ายๆ ผลของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ความดัน และปริมาตรนะครับ มันจะมีอยู่กันอยู่สองเคสนะ เคสแรกเนี่ย เราดู ผลรวมของโมนะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์นะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา ถ้าสัมประสิทธิ์ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยนะครับ เท่ากัน ความดันการเพิ่มหรือลดความดันหรือปริมาตรเนี่ยไม่มีผลต่อปฏิกิริยานะครับ ถ้าสัมประสิทธิ์หรือโมด้านซ้ายเท่ากับโมด้านขวานะครับ ไม่มีผล แต่ว่ากรณีที่สองนะครับ ถ้า ผลรวมของโมด้านซ้ายไม่เท่ากับด้านขวานะครับ มันมีผลนะครับ โดยที่เรา ถ้าเพิ่มความดัน ความดันกับอุณหภูมินะครับ ตามใน กฎ แก๊สใช่ไหมครับ ความดันเนี่ยจะแปรผันตรงกับปริมาตร เพิ่มความดันลดปริมาตรเนี่ยครับ สมดุลจะเลื่อนไปทางที่ที่โมลน้อยกว่านะครับ ในขณะตรงกันข้ามนะครับ ถ้าลดความดันเพิ่มปริมาตรเนี่ย สมดุลจะเคลื่อนที่ไปที่โมมากกว่า นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อ่า มาดูตัวนี้นะครับ ก๊าซ ไนโตรเจนนะครับ สัมประสิทธิ์หนึ่งนะครับ บวกกับไฮโดรเจนสัมประสิทธิ์สาม สมดุลนะครับ ได้เป็นสอง แอมโมเนียนะครับ เอ็น เอช สาม สัมประสิทธิ์สอง เพราะนั้นสัมประสิทธิ์ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะครับ สี่ ใช่ไหมครับ ผลรวมโมฝั่งซ้ายมือสี่ หนึ่งบวกสามได้สี่ ฝั่งขวามือได้สองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโมด้านซ้ายมากกว่าโมด้านขวา เพราะฉะนั้นเนี่ย ความดันนะครับ เพิ่มความดันนะครับ ลดปริมาตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความดันลดปริมาตร สมดุลจะเลื่อนไปทางขวามือก็คือเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ นะครับ ง่ายๆนะครับ จากเคสตัวนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความดัน ลดปริมาตรนะครับ สมดุลจะเลื่อนไปทางที่น้อยกว่า นะครับ นี่เลื่อนไปทางที่น้อยกว่าคือเลื่อนไปทางสอง อ่าคราวนี้มาดูตัวอย่างจริงนะครับ เมื่อให้ปฏิกิริยามานี่ปฏิกิริยาต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราลดปริมาตร ลดปริมาตรคืออะไรครับ เพิ่มความเพิ่มความดันใช่ไหมครับ จะเข้าสู่สภาวะสมดุลใหม่ คือเลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือเลื่อนไปข้างหน้านะครับ เลื่อนจากซ้ายไปขวาแบบนี้ ดูสิครับว่า มีช้อยอยู่ กขคงเนี่ย ตัวไหนที่มันจะเลื่อน ลดปริมาตรแล้วเลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับ อันแรกเราก็มาเทียบ กันก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายอ่ะกอไก่ก่อนนะครับ ฝั่งซ้าย หนึ่งกับสามใช่ไหมครับ ก็เป็นสี่ แล้วแล้วก็ฝั่งขวามือหนึ่งกับหนึ่งก็เป็นสอง นะครับ ก็ได้สี่กับสอง เพราะฉะนั้นสี่กับสองเนี่ยสมดุลเนี่ย เพิ่มความดันลดปริมาตรสมดุลจะเลื่อนไปทางขวามือเลื่อนไปทางโมน้อยกอไก่ถูก แล้วขอไข่ล่ะ ถูกไหม อ่า สาม เอฟ อี สถานะโซลิดไม่คิดครับ อย่าโดนหลอกนะครับ เมื่อกี้นี้นิยามบอกว่าอะไรครับ ความดันกับปริมาตรมีผล คิดเฉพาะสถานะที่เป็นแก๊สอย่างเดียวนะครับ ความดันปริมาตรมีผลเมื่อเราคิดสถานะแก๊สอย่างเดียว เพราะนั้นสถานะโซลิดตัดทิ้งไป เพราะนั้นด้านนี้เป็นแก๊สก็คือเหลือสี่ ใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายมือสี่นะครับ ฝั่งขวามือ ด้านนี้ตัดทิ้งไปเหลือสี่กับสี่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโมซ้ายเท่ากับโมขวาเท่ากัน ความดันปริมาตรไม่มีผลครับ คอควายครับ ฝั่งซ้ายนะครับมีหนึ่งโม ฝั่งขวาด้าน Z N O นะครับ เป็นสถานะโซลิดคิดไหม ไม่คิดนะครับ เพราะนั้นก็เหลือสองตัวก็เป็นสัมประสิทธิ์ซ้ายเท่ากับหนึ่งขวาก็หนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความดันปริมาตรไม่มีผลนะครับ งองูล่ะครับ อ่าเป็นสถานะเป็นแก๊สหมดเลยนะครับ ทั้งสามตัว เพราะนั้นคิดทุกตัวครับ อ่าสอง N N H สามนะครับสองสัมประสิทธิ์สองด้านหน้า อีกฝั่งหนึ่ง หนึ่งบวกสามครับได้สี่ สมดุลเลื่อนไปทางโมน้อยครับ สมดุลมันจะเลื่อนไปทางโมก็คือเลื่อนไปทางขวามืออย่างนี้ผิดครับ โจทย์ต้องการให้เลื่อนไปทางโจทย์เลื่อนไปทางซ้ายมือ ข้ององูนี้เลื่อนไปทางซ้ายมือ นะครับ ผิดครับ โจทย์ต้องการให้เลื่อนไปทางขวามือไปเกิดผลิตภัณฑ์มากขึ้นครับ เพราะนั้นตอบกอไก่แหละถูกต้องแล้ว อีกข้อหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับ อ่าก็จะให้ปริยามา อ่าให้บอกว่าปริยาใดต่อไปนี้เนี่ย ไปข้างหน้านะครับเดินไปข้างหน้าคือจาก ขวาไปซ้ายนะครับ อ่าเมื่อเพิ่มความดัน เมื่อเพิ่มความดันนะครับอ่าก็ให้สมการมาลาคราวนี้เราก็ มาเทียบ นะครับกอไก่ ดูก่อนนะครับว่าตัดสถานะอะไรไหมเป็นแก๊สหมดเลยครับเพราะนั้นคิดทุกตัวครับ ก็จะเป็นหนึ่งบวกสองก็เป็นสามใช่ไหมครับฝั่งซ้ายมือสามขวามือหนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า แต่ว่ามันเลื่อนไปทางตัวน้อยโมน้อยอะครับตัวนี้เลื่อนไปทางโมน้อยก็คือเลื่อนย้อนกลับอะครับไม่ใช่ ขอไข่ครับ เป็นแก๊สเหมือนกันหมดเลยครับคิดทุกตัวนี่สอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามครับอันนี้เลื่อนไปทางโมน้อยก็คือเลื่อนกลับมาข้างหน้าอีกแล้วครับ ไม่ใช่ครับคอควายครับ สถานะแก๊สหมดเลยนะโอเค ด้านหน้าหนึ่ง หนึ่งก็เป็นสอง ด้านหลังหนึ่ง หนึ่งก็เป็นสอง ผลรวมของโมซ้ายเท่ากับโมขวานะครับความดันและปริมาตรไม่มีผลครับมาดูงองูข้อสุดท้ายแล้วจะถูกไหม เห็นเห็นตัวหลังนี่เป็น S นะครับก็คือเป็นฐานะเป็น solid ไม่คิดเพราะนั้นเป็นสองกับหนึ่ง นะครับถ้าเราเพิ่มความดันนะครับ มันก็จะเลื่อนสมดุลเลื่อนไปทางโมที่น้อยกว่าเลื่อนไปทางขวามือ นะครับไปข้างหน้าถูกต้องครับงองูครับเลื่อนไปทางโมที่น้อยกว่าก็คือเลื่อนไปขวามือนะครับถูกต้องครับตอบงองู คราวนี้นะครับในเคสที่สามแล้วการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ อุณหภูมินะครับมีผลในการรบกวนสมดุลเคมีแน่นอนครับโดยที่ ผลสรุปนะครับปฏิกิริยาเคมีเนี่ยปกติแล้วจะมีอยู่สองปฏิกิริยานะครับคือปฏิกิริยา ดูดความร้อนแล้วก็คายความร้อนถ้าเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนเนี่ยนะครับ เดลต้า H นะครับจะเป็นลบถ้าปฏิกิริยาดูดความร้อนเดลต้า H จะเป็นบวกนะครับสำหรับในปฏิกิริยาคายความร้อนเนี่ยนะครับถ้าอุณหภูมิ สูงขึ้นเนี่ยค่า K จะลดลง ใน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 ตรงในทางตรงข้ามนะครับปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับที่เดลต้า H เป็นบวกเนี่ยอุณหภูมิสูงเนี่ยค่า K จะสูงขึ้นด้วยก็คือจะแปรผันตรงตามกับค่า K นะครับ จากตรงนี้นะครับจากนิยามตรงนี้นะครับเรามาดูหรือว่าทำโจทย์ได้นะครับมาดูสิครับว่าโจทย์เป็นอย่างไรบ้าง ให้สรุปมาอีกทีหนึ่ง ปฏิกิริยาดูดความร้อนเดลต้า H เป็นบวกนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยแปรผันตรงกับอุณหภูมิและแปรผันตรงกับค่า K โอเคนะครับในช่องสี่เหลี่ยมนี้สำคัญนะครับ ปฏิกิริยาคายความร้อน delta H เป็นลบนะครับ เมื่อกี้นี้ดูดบวก delta H เป็นบวก คายความร้อน delta H เป็นลบนะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยแปรผกผันกับหนึ่งส่วนอุณหภูมิ แต่แปรผันตรงกับค่า K นะครับอ่าคราวนี้ลองมาดูสิครับว่า ตัวอย่างนี้นะครับให้ปฏิกิริยามา ก๊าซใช่ไหมครับ เป็นก๊าซไฮโดรเจนบวกกับไอโอดีน บวกกับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า กิโลจูลครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า กิโลจูลเนี่ย ภาวะสมดุลได้ สอง เอช ไอ การที่เราบวกอยู่ด้านนี้นะครับ บวกอยู่ด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า delta H เนี่ยเป็นบวก เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ สังเกตดูนะครับ ดูให้ดีนะครับ อ่าถ้าเกิด ไอตัวพลังงานเนี่ยนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ปฏิกิริยาเป็นดูด ปฏิกิริยาดูดนี่คือ เพิ่มอุณหภูมิครับ นี่ ถ้าปฏิกิริยาเป็นดูด เพิ่มอุณหภูมินะครับ โอเคนะครับ ปฏิกิริยาเป็นดูด เพิ่มอุณหภูมิ อ่าคราวนี้มาดูในโจทย์ ต่อมาโจทย์ควิสนะครับ ในอุตสาหกรรมการเตรียมกรด เอช สอง เอส โอ สี่ นี่คืออะไรครับ กรดซัลฟูริกนะครับ ด้วยปฏิกิริยา สอง เอส โอ สอง บวกกับออกซิเจนกลายเป็น สอง เอส โอ สาม นะครับ เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนโจทย์บอกมาแล้วครับ คายความร้อน นะครับ ท่านมีวิธี กำหนดสภาวะอย่างไรที่จะให้ได้ เอส โอ สาม มากที่สุด ก็คือเกิดเป็นผลิตภัณฑ์มากที่สุด คายความร้อนเนี่ยนะครับ เมื่อกี้นี้ดูดความร้อนเนี่ยเพิ่มอุณหภูมิ คายความร้อนจะลดอุณหภูมิครับ หรือทำให้อุณหภูมิต่ำกว่าครับ อ่า คราวนี้มาดูนะครับ คายความร้อนเนี่ยจะลดอุณหภูมิ เพราะนั้นก็ไม่กอไก่ก็ขอไข่ครับ คือทำให้อุณหภูมิต่ำลง คราวนี้มันโจทย์มันมีความดันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยดูสิครับแก๊สถ้ามีความ ถ้าเกิดโจทย์ ต้องการจะดูความดันหรือปริมาตรเนี่ย มาดูสิครับว่า คิดสถานะแก๊สนะครับ สัมประสิทธิ์ฝั่งซ้าย สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม ฝั่งขวาเป็นสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ทำให้สมดุลเลื่อนขวาเนี่ยนะครับ เพิ่มความดันและลดปริมาตรครับ เพราะฉะนั้นตอบว่าตอบข้อขอไข่ครับ อุณหภูมิต่ำความดันสูงครับ แล้วก็สมดุลจะเลื่อนไปทางขวามือนะครับ โดยการเพิ่มความดัน หรือลดปริมาตรก็ได้ครับ มาดู homework ต่อมานะครับ ปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ ต่อไปนี้ C นะครับ คาร์บอนใช่ไหมครับ บวกกับน้ำ ในสถานะแก๊สนะครับ กลายเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ ฐานะแก๊สบวกกับ ก๊าซไฮโดรเจนนะครับ ฐานะแก๊ส อยากทราบว่า สภาวะที่ทำให้ปริมาตรของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้และ ไฮโดรเจนนะครับลดลง มันจะตรงกันข้ามนะครับให้ไฮโดรเจนอันนี้ลดลงเนี่ยต้องทำอย่างไร เพิ่มหรือลดอุณหภูมิหรือลดความเพิ่มความดันหรือเพิ่มปริมาตรนะครับหรือเพิ่มปริมาณไอน้ำมาดูวิธีทำนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นปริยาดูดความร้อนนะครับดูดความร้อน ดูดความร้อนเป็นยังไงครับ ดูดความร้อนเนี่ยถ้าเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยจะทำให้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นครับ แต่อันนี้เราจะให้ผลิตภัณฑ์ลดลงครับเราต้องถ้าดูดความร้อนต้องลดอุณหภูมิครับเพราะนั้นกอไก่ไม่ใช่ครับคราวนี้ความดันล่ะครับด้านซ้าย นะครับไม่คิดสถานะโซลิดนะครับก็เลยเป็นหนึ่งกับสองใช่ไหมครับการที่เราเพิ่มความดันนะครับเพิ่มความดันหรือลดปริมาตรเนี่ยสมดุลจะเลื่อนไปทางที่โมลน้อยกว่า ครับก็คือเลื่อนกลับมาครับเพิ่มความดันนะครับสมดุลเลื่อนไปทางน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อนกลับมาด้านนี้ เลื่อนกลับมาเกิดผลิตภัณฑ์นะครับทำให้ก๊าซของ ซี โอ สอง และ ซี โอ นะครับคือคาร์บอนมอนอกไซด์และ ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยลดลงครับ เพราะฉะนั้นก็จะตอบข้อคอควายนะครับเพิ่มความดัน ในกรณีที่สี่นะครับ การเติมตัวเร่งเป็นยังไงบ้าง ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับหรือว่าตัว catalyst หรือ catalyst นะครับทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับเนี่ย เท่ากันนะครับทำให้เข้าสู่สภาวะสมดุลได้เร็วขึ้น แต่ไม่ได้มีผลต่อทิศทางนะครับของปฏิกิริยาเพราะการเติมตัวเร่งปฏิกิริยาลงใน เติมตัวเร่งปฏิกิริยาลงไปในสารนะครับหรือปฏิกิริยาเนี่ยจะช่วยให้อัตราการเกิดไปข้างหน้าเนี่ย และอัตราการเกิดย้อนกลับเนี่ยนะครับเกิดได้เร็วขึ้นนะครับเข้าสู่สภาวะสมดุลได้เร็วขึ้น นะครับการเติมตัวเร่งเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่มีผลกับการรบกวนสมดุลมีผลกับ สมดุลเคมีทำให้สมดุลเคมีเนี่ยเกิดได้เร็วขึ้น เคสต่อมานะครับ การเติมแก๊สเฉื่อยล่ะครับมีผลอะไรบ้างแก๊สเฉื่อยเรารู้จักอยู่แล้วนะครับ แก๊สเฉื่อยเนี่ยคือแก๊สที่ไม่ทำปฏิกิริยากับสารอื่นนะครับเมื่อเข้าไปในระบบของแก๊สใดๆเนี่ย ซึ่งทำให้ปฏิกิริยาเนี่ย เข้าสู่สภาวะสมดุลแล้วเนี่ยจะทำให้มีผลในจะทำให้ผลเป็นอย่างไรบ้างก็คือความดันทั้งหมดเนี่ยภายในระบบเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับการเติมแก๊สเฉื่อยเนี่ยความดันในระบบเพิ่มขึ้นแต่จะไม่มีแต่จะไม่ทำให้ความดันย่อยหรือความเข้มข้นของสารใดๆเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปความดันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจึงไม่มีผลต่อตำแหน่งของสภาวะของสภาวะสมดุลเลยนะครับการเติมแก๊สเฉื่อยลงไปเนี่ยความดันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มีผลต่อตำแหน่งของสภาพสมดุลนะครับ จบแล้วนะครับในส่วนของ ในส่วนของ สมดุล เคมีนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการบ้านนะครับในการบ้านนี้เราจะทำการบ้านข้อที่สามแล้วนะครับให้ทำการบ้านข้อที่สามนะครับเสร็จเสร็จแล้วถ่ายรูปมาส่งผมแบบนี้ด้วย นะครับอย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปมาส่งด้วยอ่าตัวนี้นะครับข้อที่สามคืออะไรเดี๋ยวผมเลื่อนมาให้ดูนะครับ ตั้งแต่อันแรกเลย นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองทำไปแล้วนะครับข้อที่สามอยู่ในเรื่องของสมดุลเคมีนี่โจทย์นะครับข้อนี้ลอกโจทย์มานะครับ ก็ เฉลยนะครับก็อยู่ใน คลิปแล้วนะครับว่าตอบข้อไหนนะครับ อ่าลองทำและถ่ายรูปมาส่งนะครับ นะครับถ่ายรูปแล้วก็เขียนชื่อ เลขที่นะครับมาส่งนะครับตอบว่าตอบข้อไหนนะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ